โอ้ยไอ้หนูหมุนตัวหน่อยลูกเด้อ ไอ้ โอ้โห กางเกงน่ารักแท้มึง
ไม่มีใช่ไหมล่ะ
อะไร
เออ มึงใครเนี่ยกูคุยกูรู้จักมึงเหรอ
นั่นมองแล้วขำ เขาเจ้าศรรามไง
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่
ทำไมรูปร่างอาภัพขนาดนี้ล่ะ
เขาเจ้ามีอะไรที่ผิดแผกแปลกไปหรือ
ไอ้ห่ากางเกงลายเสือนี่มันสามดีป่ะมันนูนขึ้นมาเนี่ย
เดี๋ยวกูเข้าไปเปลี่ยนใหม่
โอ้ยไม่ต้องอายแต่งขนาดนี้ไม่ต้องอายใครแล้วมึงก็ไม่ต้องบ่น ไม่ต้องมากระซิบ เล่นได้เต็มที่ โอ้โหแต่งตัวขนาดนี้ยังบ่นอาย ขอบคุณ
มึงย้ายกูใส่กางเกงตัวเก่าได้ไงผายเล่นซะเป้าย้วยไปแล้ว
ก็เขาชอบมาเล่นไปนี่อีอีอีนี่มาตามกูมามึงจัดการให้กูหน่อย
เดี๋ยวข้าพเจ้าจัดการเอง
เออเออกูไปก่อนนะ
มึงหันหลังสิหันหลังสิหันหลังให้คนอื่นเห็นสิ แม่ตูดยังปอดเลย
ตูดไม่ใช่ปอดต้องแยกกันดิ เวลาครับขอบคุณมากครับรางวัลใครฮะอ่า
เอานี่ คู่แฟนมึงนี่เบล มาแล้ว
ขอบคุณมากครับ โอ้โห นี่ ทำไมเดี๋ยวนี้กูเจออะไรแต่ละอย่างวะเนี่ย ขอบคุณมากครับได้ได้ครับพี่โอ้ได้ได้ครับขอบคุณมากครับโอ้ขออนุญาตวางนะครับพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไอ้ไข่เหรอ อ๋อไม่ใช่ไอ้เบลเอง ครับขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลนะครับมอบให้กับ
จ้าขอบคุณค่ะ
น้องนุ่นนะครับแล้วก็น้องเบล
ขอบคุณครับพี่
อ้าวด้านหลังเวทีรับของที่น้องนุ่นด้วยครับขอบคุณนะครับ
นึก ถาม คำหนึ่งแบบจริงๆเลยอะต่อหน้าคนเยอะๆเลยอะ อายไหม บ้าไปแล้ว ตั้งแต่ดูเรื่องนี้บ้าไปแล้ว ดีใจด้วยกับครอบครัวพี่ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับพี่อ่ะ อ๋อเนี่ยได้ได้ได้ครับเดี๋ยวเราขออนุญาต
โอ้โห
ขอบคุณครับ
เอา รถด้านนี้ด้วยครับ